จังหวัดอุดรธานี จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา วันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ถนนบริเวณสี่แยกบ้านพัง ตำบลเตาไห อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี นายกองเอกปราโมทย์ ธัญพืช รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ และผู้กอบกู้เอกราชของชาติไทย ซึ่งจัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นำจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานี ถวายราชสักการะพระบรมสาทิสลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นำผู้ร่วมกิจกรรมกล่าวปฏิญาณ เราทำความดี เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เพื่อแสดงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตลอดจนเสริมสร้างความรัก ความสามัคคี และสร้างจิตสำนึกที่ดีให้แก่ประชาชน กิจกรรมในวันนี้จัดให้มีการทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ของถนนบริเวณสี่แยกบ้านพัง ตำบลเตาไห อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี อาทิ เก็บขยะ ตัดหญ้า ทาสีถังกั้นจราจร การตีเส้นจราจร เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนน ทีมข่าว สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานี ปัณฑารี กล้าหาญ ข่าว ณัฐกฤษ กฤษศิริพัฒน์ ภาพ สุคนทิพย์ สุทธิแพทย์ รายงาน